พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยกล่าวว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ผมไม่เอาหรอกรัฐบาลเฮงซวยอย่างนี้ซัดนายกรัฐมนตรีเป็นเด็กเมื่อวานซืนไม่รู้ภาษีภาษาไม่รู้เรื่องราว สื่อมวลชนถามเรื่องประชามติ ดันไปตอบ Merry Christmas บ้าหรือเปล่า บริหารงานกันอย่างนี้ มันต้องปฏิวัติอีกสักครั้งหนึ่งนะ แล้วให้คนดีๆมาบริหารประเทศให้ได้ ไม่ใช่ให้นักการเมืองที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่ใช่คนนี้ไปไม่ได้ ก็เอาคนนั้นมาแทน ประเทศนี้มันไม่ใช่ของเด็กเล่นที่ไหน
แม้ว่าจะส่งไม่ครบนะ
ค่ะ
เขาก็สามารถพิจารณาลงโทษได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับที่ออกมาแถลงกันนั้นเนี่ย
ค่ะ
ว่าทำทุกอย่างเป็นความลับกันเนี่ย
ความลับ รับเร็วกันแทรกแซง
เพราะนี่ครับใครจะรู้เท่าทันจากกับหมอ
ค่ะ
คือวันนี้หลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ย เมื่อบ้านเมืองมันมีสองมาตรฐานกันมาเรื่องอภิสิทธิชนเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้อย่าทำให้เป็นสองมาตรฐาน
อืม
ว่ากันตามเนื้อผ้า ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
ค่ะ
นะครับคือถ้ามันสุจริตใจกันจริงอะทำไมไม่ส่งมาครบอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรเรื่องนี้ก็กะเวลาว่า
ค่ะ
มันก็คาบเกี่ยวกับเวลาที่กฤษฎีกาทำกฎหมายนะ
ไอ้คาสิโนไอ้ Entertainment Complex เนี่ยนะคะค่ะ
ถูกต้อง กับเรื่องแพทยสภาเนี่ยเวลาห่วงเดียวกัน
ก็คือ มีนา
ก็เวลานี่นะครับกฤษฎีกาอาจจะช้ากว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับที่จะไปทำกฎหมายแก้ไขกฎหมายนะครับ Entertainment Complex เนี่ย
อืม
กับการพิจารณาของแพทยสภา นะครับ เรื่องนี้ถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับโดนเนี่ย นะครับแม้ว่าเขาไม่ได้สอบคุณทักษิณหรอกแต่คุณทักษิณได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องอื่นเนี่ยนะครับแทบจะม้วนเสืออยู่แล้ว
อ่า
ทีนี้เอา นะครับระยะเวลาเนี่ยระยะเวลากะว่านับจากวันนี้ไปเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าเขาจะทำอย่างชักช้า จนกระทั่งบ้านเมืองเกิดความเสียหาย
ค่ะ
เพราะแต่ละประเด็นที่เขาตั้งกันเอาไว้เนี่ย ที่ทำหนังสือแจ้งไปยังทุกคนนั้น ที่เขาจะต้องสอบนั้น
ค่ะ
เขามีรายละเอียด
อืม
แปลความกันว่าไอ้ชั้นอนุที่สอบเบื้องต้นนั้น ถ้าเขาไม่มีรายละเอียดเขาไม่เรียกเอกสารขนาดนั้น
อืม
ส่วนเนี่ยนะครับการสอบสวนถัดจากนี้ไป จะโดยให้การเลยนะครับโดยวาจานู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับตรวจสอบอย่างไรก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าแพทย์บางคนนั้น นะครับจะต้องถูกกันไว้ในฐานะพยาน
ที่อยู่ใน12รายชื่อใช่ไหมคะ
อย่างไรนะคอยดูกันไปเถอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ผูกติด
อ่า ค่ะ
ระหว่างชั้น14กับบ่อนคาสิโนบ่อนการพนันออนไลน์
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับ เรื่องกรณีสนามกอล์ฟอันพาย
ค่ะ
ที่ชฎาไทยเศรษฐ์เนี่ยนะครับลงนามก่อนจะพ้นวาระ3วัน
ค่ะ
ในวันที่3กันยายนปี2567เนี่ย นะครับเนื่องจากพิจารณาจากข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงแล้วเห็นว่า เมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาและศาลได้มีคำวินิจฉัยว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์เป็นหน้าที่ ของกระทรวงมหาดไทยที่จะต้องพิจารณาเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่เพื่อให้คำสั่งกรมที่ดินกลับมามีผล คือที่กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์เหมือนเดิมเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนก็คือว่า หลังจากที่ชาดาไทยเศรษฐ์ ลงนามก็พ้นจากตำแหน่ง
อ่า
รัฐมนตรีช่วยต่อมาทรงศักดิ์ทองศรี
ค่ะ
ก็เห็นเหมือนกัน
ยืนยันยืนยัน
นะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ก็คือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้ากลุ่มภารกิจนะครับปฏิบัติหน้าที่แทนปลัดกระทรวงแบบมันถูกออกไปอย่างนั้น
มหาดไทย ค่ะ
คือนายชำนาญวิทย์เตรัตน์เนี่ย นะครับจะต้องเป็นผู้ลงนามซึ่งเขาก็สัมภาษณ์ว่าถ้ามีเหตุผลไม่เซ็นเขาไม่เซ็นแต่หาเหตุผลที่จะไม่เซ็นไม่ได้สารพัดอะ
อืม ก็
ลำวงตีกันเชียงไป
ยังไงต้องเซ็น
ก็ไม่เซ็นก็157
คุณอนุทินว่าวันนี้
เพราะเนี่ยนะครับ เขาก็มีข่าวลือแต่ผมอยากจะฟังเนี่ยนะครับจากคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์เนี่ย
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรคุณประชาเตรัตน์เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับว่า อยากจะทำหน้าที่ต่อ
ทำหน้าที่
จะไปสมัครเป็นกรรมการปปช.ซึ่งไม่รู้จริงไหม
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณไม่เซ็นเรื่องนี้เนี่ย คุณจะไปสมัครกรรมการปปช.เนี่ยนะครับสวคนไหนไปลงให้ผมจะด่าเช้าด่าเย็นเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าชำนาญวิทย์เตรัตน์เนี่ย ไม่ลงนามนี่จะเกษียณกันยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับก็อายุเท่ากันเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่านะครับว่า คุณก็จะเข้าข่ายละเว้นปฏิการปฏิบัติหน้าที่ 157ผมไม่รู้ว่าคุณจะไปสมัครกรรมการปปช.จริงหรือไม่นะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณไม่เซ็นคุณขาดคุณสมบัติข้อแรกเลย
อ่าคือ
ป้องกันปราบปราม
การทุจริต
การทุจริตคอร์รัปชัน ในวงราชการ
ซึ่งปปชสวต้องเป็นผู้รับรองใช่ไหมคะ
ตั้งแต่คณะกรรมการสรรหา
อ่า
และสวเป็นผู้ลงมติ
อ่า
นะครับคุณก็พอจะนึกออกว่าผลลัพธ์จะสุดท้ายจะเป็นยังไง
แล้วประเด็นก็คือสวคนแซวกันอยู่ว่าเป็นสวสายสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ในทางการเมืองนั้น ทุกคนต่างก็รู้ว่ามันได้เวลา เพราะเนี่ยนะครับ การที่คณะกรรมการกฤษฎีกาในที่ประชุมใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเขาพิจารณาเรื่องนี้ตามลำดับที่ผมบอกว่า นางเนื่อมจำนานชาติศักดาเนี่ยนะครับทำพินัยกรรม
อืม
20 พฤศจิกายนปี 2512 ปี
ค่ะ
2514 ก็ถึงแก่กรรม
อ่า
หลังจากนั้นก็ยกที่
ค่ะเป็นที่
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
เจตนาของผู้บริจาค เขาต้องการให้วัดธรรมิ การามวรวิหาร เป็นสถานที่ของสงฆ์เป็นธรณีสงฆ์
อืม
เขาไม่ต้องการมาบริจาคให้สนามกอล์ฟนะ
อืมคือต้องการทำนุบำรุงศาสนา
ก็คนเนี่ยนะครับคนโบราณ
ไม่ได้ ค่ะ
ประนมมือท่วมหัว
ค่ะ
นะครับ เพื่อจะต้องนะครับไป
เนื้อนาบุญค่ะ
พูดง่ายๆว่าคนเราเนี่ยต้องการไปสวรรค์นะ
อืม
ทำบุญใหญ่ที่สุด
ค่ะ
มูลค่าณปัจจุบันเนี่ย
ที่ตรงนั้นนะคะ
รวมทุกอย่างแล้วประมาณ 7,700 กว่าล้าน
โอ้โฮ
จากเดิมเนี่ยนะครับที่ไปขายเนี่ยนะครับให้กับไอ้บริษัท2บริษัทเนี่ย
ค่ะ
142 ล้าน
โอ้โฮจาก 142เป็น7,000กว่า
วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าเนี่ยนะครับเรื่องนี้ที่มันสำคัญเพราะว่า ครอบครัวคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนถือหุ้นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเดิม
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะถ่ายเทหุ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือหุ้นอยู่ 30%
อืม
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยนะครับที่ธรณีสงฆ์คำวินิจฉัยของกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่เนี่ย ตั้งแต่ปี 2544 เรื่องนี้กันมายาวนาน นะครับ คือที่เป็นธรณีสงฆ์ไม่สามารถทำการซื้อขายได้ นะครับต้องกลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์เหมือนเดิม มิฉะนั้นเนี่ยนะครับต่อไปบ้านเมืองก็วุ่นวาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ไม่ว่าเนี่ยครับจะอ้างว่าซื้อต่อมา ก็ไม่ควรไหม
อืม
นะครับว่าเป็นที่วัด
อืม
นะครับที่ธรณีสงฆ์ผู้บริจาคก็มีเจตนารมณ์ชัดเจน ถ้าเขาต้องการจะขายเนี่ย เขาจะบริจาคให้วัดทำไม
อืม
นะครับนี่เขาจิตใจเขาเพียวๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็วาดหวังว่า รองปลัดนะครับกระทรวงมหาดไทยนั้น
คุณชำนาญวิทย์
จะทำหน้าที่จะไม่ทำก็แล้วแต่นะครับหาความสำราญตามสบาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมก็ดูว่านะครับรำวงขนาดไหนก็ตาม
อืม
นะครับอย่างไรก็หนีไม่พ้นกันหรอก
อืมเอ๊ะประเด็นนี้รู้สึกเหมือนคุณเรืองไกรพยายามตามอยู่ไหมคะว่ากรณีการโอนหุ้นของนายกเนี่ยก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งหรือว่าหลังรับตำแหน่งแล้วมันจะมีผลไหมคะ
คือปัญหาว่าความผิดมันมาคือที่นี้นะครับเป็นที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไง
ค่ะ อืม
นะครับจะก่อนหรือหลัง มันไม่มีผลกันหรอก
ไม่เกี่ยว อืม
นะครับมันเป็นที่ที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ยนะครับจะเป็นมือที่เท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับในประเด็นณขณะนี้ ไม่ว่าเรื่องชั้น 14คาสิโน
ค่ะ อืม
พนันออนไลน์ นะครับจนกระทั่งถึงอันพาย
ค่ะ
แต่ละเรื่องเป็นของร้อนทั้งสิ้น
อืม
คือณวันนี้เนี่ยครับอย่างไรก็ตามเถอะ คือถ้าบ้านเมืองเรามันไม่เสียสติเกินไป ต้องไม่ลืมว่าคุณทักษิณขออนุญาตกลับประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องการมาเลี้ยงหลานว่าผมแก่แล้วขออนุญาตนะครับ บางครั้งก็ประกาศวางมือทางการเมือง
ค่ะ
และไอ้ที่สำแดงอยู่ทุกเวลานี่คืออะไร
ก็ตอนนั้นนะคะตอนอยากกลับมาก็จะมาเลี้ยงหลานแต่พอตอนมาตอนเนี้ยตอนที่มาแล้วเนี่ยคุณทักษิณก็แสดงความชัดเจนหลายเวทีว่าก็ต้องการที่จะช่วยบ้านเมืองเหมือนกัน
คือปัญหาก็คือว่า คุณต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน และคุณก็ยอมรับ กับพระเจ้าแผ่นดินว่าทุจริตคอร์รัปชันจริง ว่ากระทำความผิดจริง ดังนั้นเนี่ยนะครับ ทุกคนก็มองเห็นว่า บ่อนคาสิโนกับ
ค่ะ
การพนันออนไลน์
ค่ะ
มันจะนำพาไปสู่เรื่องการฟอกเงินขนาดใหญ่
อืม
คือเราเนี่ยนะครับจะมีสถานะประเทศเทา
ค่ะ
นะครับคือเสียพูดง่ายๆว่าเสียประเทศ มีคนมั่งคั่งร่ำรวย เหมือนในเจ้าของบ่อนเนี่ยครับในหมาเขาแต่ว่าสุดท้ายคืออะไร อย่างไรก็ตามนี้นะครับ ประเทศนี้เขาไม่ได้สร้างมาจาก คนคนเดียวตระกูลเดียว นะครับที่มาคิดตัดสินใจเรื่องแบบนี้ได้
อืม
แต่เป็นเรื่องของบูรพกษัตริย์ และประชาชนในชาติแต่ละยุคแต่ละสมัย
ค่ะ
ที่ได้มาซึ่งแผ่นดินนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอย่างนี้
อืม
นะครับและสร้างความเสียหายกับแผ่นดินเนี่ย ถามว่าเนี่ยครับใครไม่เห็นด้วยก็บอกว่านู่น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 
อืมทุนบ่อน
ทุนบอลไม่อยากให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้า
บ่อนแบบใต้ดิน
ถามเนี่ยนะครับไอ้พวกประเทศเจริญก้าวหน้าถ้ารู้ว่าลูกตัวเองติดการพนันออนไลน์งอมแงมเนี่ย บรรดาพ่อแม่มึงทั้งหลายเนี่ย รู้สึกยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมันไปติดการพนัน นะครับแล้วต่อมาไงต้องหาตังค์ไหม
ค่ะ
คนรวยคือเจ้าของบ่อนเนี่ย
อืม
ต้องหาตังค์ไง ลักวิ่งชิงปล้น ขายตัวทั้งหญิงทั้งชาย
อืม
ยาเสพติดจากเสพยันขาย เราต้องการเห็นโฉมหน้าเยาวชนของประเทศนี้เป็นแบบนี้
อืม
และนะครับเต็มไปด้วยเนี่ยนะครับเทาสารพัด เราไปดูฝั่งนะครับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับบางเมืองที่เขา ที่ว่าเทามาทำสุดท้ายเป็นยังไง บ้านเมืองของเรานั้นเนี่ยนะครับคุณมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้
<chuckles> ก็เลยมีบางคนที่เสนอความเห็นว่าถ้าสมมุติว่ามันจะต้องทำจริงๆเนี่ยควรที่จะทำประชามติด้วยหรือเปล่าเพื่อฟังเสียงประชาชนว่าเห็นด้วยไหมที่จะต้องมีคาสิโนเนี่ยค่ะ
คือปัญหาว่าเขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอ้างว่าเนี่ยนะครับโอ้ ลงในเว็บไซต์มีคนเห็นด้วยนู่นนี่นั่น
อ๋อ
แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าไม่มีทางตั้งได้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเพราะนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไปยืนขวางแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามนั้น ประเทศนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ในรัฐบาลเนี่ยนะครับในอดีตหลังยึด อำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองนะ ก็เจ๊งบงมาแล้วไง
อืม
นะครับตั้งได้นะครับท้ายสุด82วันชิบหายกันต้วนหน้า ดังนั้นอะไรก็ตามเนี่ย วันนี้นะครับอย่ามากล่าวอ้างเรื่องของใต้ดินมาวันนี้คุณมีหน้าที่อยู่แล้วคุณรู้ดีที่สุด คุณกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณไม่รู้จริงอ่ะ นะครับบ่อนการพนันออนไลน์ก็ยังรู้ทุกเบอร์เลย นะครับกระทรวง DES ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ นะครับไม่ใช่ว่าถูกกฎหมายแล้วจะเล่นผิดกฎหมายน้อยลงปัญหาว่าไงครับมันก็กวาดไอ้พวกนี้เข้ามาสังกัด และไอ้ที่นอกกฎหมายก็ยังอยู่ และบ่อนทั่วไปก็ยังอยู่ครบ มารู้กันอยู่นี่ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถามว่าท้ายที่สุดนั้น คุณทำเพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือเพื่อประเทศไทยจริงอะ ข้อมูลที่บอกว่าเนี่ยครับอายุ15ปีขึ้นไปเนี่ยเคยเล่นการพนัน 32.3 ล้านคน คุณลองศึกษาเรื่องยาบ้าดูดิ ว่าคนติดยาบ้านี่นะครับถูกจับขัง บำบัดไม่เป็นไร แต่มันพอได้กลิ่นข้าวเนี่ยความอยากนี่ฉี่เล็ดเลย ตอนถูกจับขังเนี่ย ไม่ได้เสี้ยนแบบเฮโรอีนผงขาว
ค่ะ
นะครับแต่ว่า พอมันมีนี่ นะครับพอมาเจอได้กลิ่นกลับไปเหมือนเดิม
อืม
การพนันออนไลน์นี่ก็เหมือนกันเพราะว่ามันถูกกฎหมาย
ค่ะ
นะครับสนุกสนานมีแบบอย่าง
เออ เออคือไอ้ตอนที่มันผิดกฎหมายเนี่ยเด็กบางคนยังกลัวว่าเอ้ยถ้าทำผิดกฎหมายเดี๋ยวมัน1 2 3 4ทีนี้เนี่ย อ้าวมันถูกกฎหมายแล้วนี่อยากลองมันก็ง่ายง่ายขึ้นกว่าไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือคนที่เขาคิดเรื่องชาติตัวเลขนิดเดียว
ค่ะ
นี่รายได้บอกปี 20,000 วันละ
อืม
20,000 วันไม่ได้เศษเสี้ยวขี้เล็บของการท่องเที่ยว
อืมแต่ผลกระทบความเสียหาย
คุณเอาประเทศไปเสี่ยงได้ยังไง เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นผมวาดหวัง
ค่ะ
นะครับในส่วนของแพทยสภา
อืม
และที่สำคัญเนี่ยนะครับ วันนี้ไปงานศพนะครับของ
ค่ะ
พรรคพวกนะครับของแม่พรรคพวกที่เป็นวุฒิสภา
ค่ะ
เจอกับคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย
อ๋อที่ไปยื่น
นะครับซึ่งศาลได้แจ้งว่าให้นัดฟังคำสั่ง
ค่ะ
ในวันที่ 27 มกราคมนี้
อ๋อปลายเดือนนี้
นะครับซึ่ง
ค่ะ
อย่างไรก็ตามผมก็วาดหวังว่า นะครับ ว่าหนทางข้างหน้า จะเป็นทางออกที่ดีให้กับประเทศไทย
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดเนี่ย นี่ไม่นับเนี่ยนะครับผลประโยชน์เรื่องพลังงานไทยกัมพูชา นำพาสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องดินแดน อันเป็นผลต่อเนื่องจาก MOU
อืม
44ไม่นับเรื่องแผ่นดิน 99 ปี นะครับ ซึ่ง นะครับ ไม่รู้ว่าสุดท้ายนั้นเนี่ยนะครับคนในชาติเราจะเหลืออะไรบ้าง
ค่ะ
และโครงการก็ชวัดเฉวียง บ้านเอื้ออาทรพังทำบ้านเพื่อคนไทย และจะเอาที่หลวงทำแล้วเพราะเคยไปซื้อที่แล้วมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
เพื่ออะไรให้คนชินเรื่อง99 ปี นะครับคนไทยชิน99 ปี99 ปี ต่างชาติเนี่ยครับก็99 ปี
เท่ากัน
ก็เท่ากัน เอาอย่างนั้นนะ ทำไมคุณไม่ไปแก้ไขปัญหาบ้านเอื้ออาทรนะ
เอื้ออาทรนี่ยังมีรัฐมนตรีที่ติดคุกอยู่ใช่ไหมคะ
แต่สำคัญคือวันนี้บ้านมันร้าง เหลือเนี่ยนะครับที่สร้างไม่เสร็จจำนวนมาก
ค่ะ
คุณแค่เปลี่ยนชื่อแค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ คือถ้าคิดออกแบบเนี่ยเราก็มีการเคหะมีอะไร นะครับรัฐก็มีนโยบายเข้าไปจัดการอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย แต่ว่านี่ครับต้องการเอาที่รัฐ เพื่อจะใช้คำว่า99 ปี
ค่ะ
และขณะเดียวกันที่ของเอกชนไอ้บริษัทอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลาย นะครับซึ่งคนในรัฐบาลไม่มีใครเกี่ยวข้องรู้เห็นเลยเนี่ย ก็จะ99 ปี เห็นไหมที่ที่จะทำให้ประชาชนเอาที่รัฐ นะครับไอ้ที่จะขายต่างชาติเอาที่ใคร ที่เอกชนมีรายได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อ้าปากมันก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ นี่เอาเรื่องเงิน 10,000 บาท
อ่า
จากวันที่29ขยับมาวันที่ 27นะครับเพราะเลือกตั้งวันที่1
เร็วขึ้น
กุมภาพันธ์
ค่ะ
แล้วก็บอกคนทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ค่ะ
คือเราพร้อมจะเป็นควายกันทั้งประเทศหรือไงเนี่ย เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามขออนุญาตวันนี้คือผมมองเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ย นะครับมันอยู่ในจุดคนบางประเทศจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับผมจึงเข้าใจว่าทำไมเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง เสียกรุงครั้งที่สองเพราะคนไทยบางจำพวกมันใช้ไม่ได้ไง นะครับคือถ้า นะครับถ้าคนไทยไม่ไปนะครับ ไม่ไปขายตัวให้กับพม่าเนี่ย เราไม่เสียกรุง นี่คือข้อเท็จจริงวันนี้ก็เหมือนกัน นะครับบางคนมาเชียร์หน้ามืดตามัว มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นขี้ข้าตัวหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับแล้วอธิบายเถียงอะไรไม่ได้ด้วย นะครับและไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไร ชีวิตมันก็เสงเคร่งมันอย่างนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนะครับดูเสมือนหนึ่งว่านี่คือการเอามาพัฒนา แล้วสุดท้ายเป็นยังไง ก็เห็นอยู่แล้วว่าเอาความโปร่งใสในการใช้เงินตอนหวยบนดินนะ มีความโปร่งใสไหม ทีนี้เนี่ยนะครับ พอตั้งรูปแบบคณะกรรมการเนี่ยไม่เวลาพิจารณาเอาเงินส่งรัฐเนี่ย
ค่ะ
มันต้องเหลือมานะ
อืม
อย่าไปฝันหวานว่าเป๊ะๆ20,000ขี้ประติ๋วแล้วเนี่ย นะครับเรื่องอื่นใดถัดจากนี้เนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เพราะนี่นะครับเราจะกลายนะครับถ้ารู้สึกยังไงข้ามไปที่เมียวดีพม่าตอนนี้ไป ที่สร้างเมืองมาใหม่
ค่ะ
ลองไปดูบ้าง ว่าเขาอยู่กันยังไงเราก็จะกลายแบบนั้นนะ คือประเทศของเรามันเป็นประเทศดีๆอยู่แล้ว
อืม
มีธรรมชาติมีวัฒนธรรมมากมาย
ค่ะ
มีประวัติความเป็นมาแล้วเราขายการท่องเที่ยวโดยไม่มีบ่อน อยู่กันมาได้นมนาน พอไอ้พวกนี้มาเนี่ยเราจะหาตังค์อีก20,000ก็มึงไปเก็บเนี่ยครับ ไอ้การชดใช้ตามคำพิพากษาเนี่ย แต่ละปีก็ได้มากกว่าอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนี้นะครับผมก็มองว่า บ้านเมืองนี้เนี่ยครับถ้าพี่น้องประชาชน ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ชวนใครจะลงท้องถนนอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่จะแจ้งกำหนดการเบื้องต้นให้ทราบ ว่าวันอังคารที่ 21 มกราคมนี้นะครับ เวลา 10 โมง คณะที่เคยไปที่ปปช.ที่ไปให้กำลังใจวันนั้นเนี่ย จะไปที่ทำเนียบรัฐบาล
อ่า
ไปเรื่องกรณีเนี่ยครับการส่งเอกสารไม่ครบ นะครับ ของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ไปยังแพทยสภา นะครับรวมกระทั่งเรื่องราวนะครับนายกในฐานะ1 ใน 10ของผู้เข้าเยี่ยม ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
และนะครับเรื่องอื่น เช่นเรื่องบ่อนคาสิโน นะครับเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย
ค่ะ
และเรื่องราวอื่นๆนั้น ก็คงจะได้อธิบายความกันในวันนั้น
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ลงท้องถนน นะครับลงแค่ฟุตบาท
ไปทำเนียบเฉยๆค่ะ
ไปทำเนียบยังไม่ได้นัดยังไม่ได้ถึงเวลาแต่ว่าชุดใหญ่
อ่า
นะครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ่าอ่า
นะครับก็จะมีนะครับหลากหลายผู้คน
อืม
นะครับซึ่งก็จะไปส่งสัญญาณแจ้งเพื่อทราบ
ค่ะ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นนะครับถ้าคุณคิดว่าบ่อนการพนันออนไลน์เนี่ย นะครับรวมกระทั่งบ่อนคาสิโนทำได้ทำเลย
อืม
นะครับและผมเรียนไปยังพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยวันนี้คุณมีเวลาอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อยู่กันไปแบบนี้กันก่อนแต่พอไปถึงจุดชี้ขาดนะ
อืม อืม
ระหว่างอนาคตของประเทศ ซึ่งหมายถึงอนาคตของพรรคการเมืองนั้นด้วย
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าเขาจะมีการตัดสินใจ
อืม
แต่พรรคการเมืองเขาจะตัดสินใจอย่างไรนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับกระแสความรู้สึกของประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นในแต่ละกระบวนการแพทยสภาปปช.
อืม
นะครับก็มีการบอกว่าตั้งคณะขึ้นมาเนี่ยต้องรายงานผลทุกเดือนเนี่ย
ค่ะ
แม้กระทั่งในส่วน คณะกรรมการการเลือกตั้งอะไรก็ตามผมเชื่อว่า เรื่องถัดจากนี้ก็เราคงจะเห็นหน้าเห็นหลัง
ค่ะ
วันที่ 27 มกราคมเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็คงจะได้เห็นหน้าเห็นหลังทุกเรื่องราวนั้นด้วยความวาดหวังกันว่า
ค่ะ
นะครับทุกหน้าที่นะครับในแต่ละองค์กรนั้น นะครับก็ยืนตัวตรงกันเท่านั้นเอง
อืม
และก็เห็นอยู่แล้วว่าปล่อยไปก็ไปทำบ่อน
ค่ะ
นะครับปล่อยไปก็ทำการพนันออนไลน์ นะครับปล่อยไปก็ที่เรื่อง99ปี
ค่ะ
นะครับปล่อยไปในที่วัดยังไม่เว้นเนี่ย นะครับก็เห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็สรุปท้ายกันว่า ถ้านี่นะครับโฆษกรัฐบาลความจริงก็รู้จักกันนะครับว่า ถ้าเห็นว่าเนี่ยครับไอ้ทุนบ่อนเนี่ยนะครับที่จะมาทุบเนี่ยชื่ออะไรอย่างไรและเมื่อคุณเป็นรัฐบาลแล้วก็พบทำไมคุณไม่จัดการตามกฎหมาย
อืม